สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คิมจะพาทุกคนมาดู เอ่อ ช่างตัดต้นไม้นะคะ แต่วันนี้เครื่องจักรเขาน่าจะมีปัญหาเนาะ เขาก็เลยทำได้แค่นี้ก่อนนะคะ ซึ่งเราก็จำเป็นต้องตัดเพราะว่าลมมันพัดต้นไม้ลงมานะคะ กิ่งมันหักลง เราก็เลยต้องจ้างตัดออกทั้งต้นเลย ซึ่งไม่ใช่ตัดแค่โคนนะคะทุกคน ก็คือเอารากมันออกด้วย ถอดรากถอนโคนไปเลยค่ะ ราคาตัดที่ต้นไม้ เอ้ย ราคาตัดต้นไม้ที่อเมริกา มันแพงมากนะทุกคน ต้นนี้ประมาณ ห้าพันหกร้อย เหรียญ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณแสน แสนกว่าเนาะ อันนี้คูณ สามสิบสี่ เข้าไปนะคะ ค่าเงินตอนนี้ นั่นแหละค่ะ เราก็ไม่อยากตัด แต่ว่าเราจำเป็นต้องตัดก็เลยต้อง ต้องจ้างคนมาตัด เราตัดเองไม่ได้นะคะ วันนี้เครื่องจักรน่าจะมีปัญหา เราก็ได้เลยได้เห็นแค่นี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็แค่จะอยาก อยากจะให้ทุกคนเห็นว่าราคาตัดต้นไม้ที่อเมริกาคือแพงมากค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ